สวัสดีครับ อยู่กับผมวิคเตอร์ในช่วง Six Pack News ครับ Six Pack News เรื่องแรกในวันนี้นะฮะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับ เมื่อมีการมอบรางวัลของการทำดีนะฮะ แต่ว่าครั้งนี้ครับต้องบอกเลยว่าพิเศษมากๆเลยนะฮะ เพราะว่าเป็นการมอบรางวัล และเสื้อสามารถให้กับเจ้าหมาน้อยแสนรู้นะฮะ ที่มีชื่อว่าแพนด้านั่นเองครับ ที่สามารถคาบกระเป๋าตังค์นะฮะกลับมาที่บ้าน เพื่อส่งคืนให้กับเจ้าของได้นะฮะ โอ้โหทำเอาคนหลายๆคนเนี่ยรู้สึกอายหมากันเลยทีเดียวนะฮะ แต่ว่าความน่ารักของสัตว์น้อยเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ เมื่อชาวโลกออนไลน์นะฮะพากันเข้าไปชมความกล้าของเจ้าพังพรน้อยในประเทศเคนยานะฮะ เมื่อต้องเผชิญหน้าสู้กับลูกสิงโตถึง สี่ ตัวด้วยกันนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายครับเจ้าพังพรตัวน้อยเนี่ยก็สู้ด้วยการวิ่งไล่กัดและขู่ซะจนสิงโตเนี่ยเกิดอาการงอเลยนะฮะก่อนที่จะวิ่งมุดหลุมของตัวเองกลับไปนะฮะโหถือว่าสุดยอดจริงๆ ผมไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนเลยนะครับเนี่ยเรื่องต่อมาครับทำเอาประเทศไทยเนี่ยหนาวๆร้อนๆอยู่เหมือนกันนะฮะเมื่อประเทศจีนครับที่มณฑลเหอเป่ยจัดเทศกาลอาหารจีนครั้งที่ สิบห้า ขึ้นมานะฮะ โดยไฮไลท์ของงานเนี่ยอยู่ที่การโชว์ทอดปาท่องโก๋ครับ ยาวทุบสถิติโลกนะฮะ ที่มีความยาวถึง สามจุดเจ็ด เมตรนะฮะคุณผู้ชม คุณผู้ชมลองนึกภาพนะครับปาท่องโก๋ที่ยาวกว่าโต๊ะเนี่ยนะฮะ จนได้รับการบันทึกลงในกินเนสบุ๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารอดูดีกว่าครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยจะมีอะไรใหญ่และยาวที่สุดไปสู้กับประเทศจีนบ้างนะครับ ส่วนเรื่องถัดมานะฮะก็ทำให้โลกโซเชียลของเมืองไทยเนี่ยร้อนฉ่าไม่แพ้กันนะฮะ เมื่อนักแสดงขวัญใจชาวไทยครับที่รู้จักกันในนามจั่นเจาแห่งศาลไคฟงนะฮะหรือเหอเจียจิ้งนั่นเองครับ เผยให้เห็นหุ่นในวัย ห้าสิบห้า ปีนะฮะที่ยังแน่นฟิตเปรียะกล้ามนี่โอ้โหเป็นกล้ามเลยนะฮะ ถ้าเกิดพี่เขาอยู่เมืองไทยเนี่ยผมอาจจะติดต่อพี่เขามาเป็นพิธีกรในช่วงนี้แน่นอนครับผม ข้ามจากประเทศจีนครับไปที่ญี่ปุ่นกันบ้างนะฮะ กับอาชีพสุดแปลกที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะฮะ นั่นก็คืออาชีพรับจ้างขอโทษนั่นเองครับ งานนี้นะฮะมีบริการแบบหลายระดับเลยนะฮะตั้งแต่ขอโทษธรรมดา ไปจนถึงระดับขอโทษแบบลงไปคุกเข่าร้องไห้ฟูมฟายน้ำหูน้ำตานี่ไหลนองพื้นกันเลยนะฮะโอ้โห เห็นแล้วผมพูดได้คำเดียวครับว่าแหม ทำไปได้นะ และปิดท้ายช่วงนี้กันด้วยเรื่องอลหม่านของการ์ตูนชื่อดังนะฮะนั่นก็คือการ์ตูนเรื่อง Frozen นั่นเองครับ เมื่อสาวอิซาเบลล่าทานิคุมินะฮะนักเขียนชาวเปรูครับ ตัดสินใจออกมายื่นฟ้องเรียกเงินจากบริษัทดิสนีย์นะฮะสูงถึง แปดพัน ล้านบาทเลยนะฮะ โดยอ้างว่าดิสนีย์เนี่ยได้ขโมยเรื่องราวมาจากหนังสืออัตชีวประวัติของเธอเอง ที่มีชื่อว่า Yearnings of the Heart นะฮะ ที่ตีพิมพ์ไปเมื่อปี สองห้าห้าสาม นั่นเองครับ เรื่องราวของการฟ้องร้องครั้งนี้จะเป็นยังไงนะฮะ จะ let it go ปล่อยมันไปได้หรือไม่นะฮะ เดี๋ยวผมจะกลับมาอัปเดตให้ฟังกันอย่างแน่นอนครับ และกลับมาติดตาม Six Pack News และผมวิคเตอร์คนมี Six Pack ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ